สวัสดีครับ ผมถนอมเกียรติคงรอดนะครับ ตำแหน่งครูฝึกฝีมือแรงงานระดับชสาม สาขาช่างเครื่องทำความเย็นและปรับอากาศ สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานอำนาจเจริญ วันนี้เราก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับ เทคนิคการล้างแอร์เบื้องต้น วัสดุเครื่องมือมีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะครับ เชิญเลยครับ สำหรับเครื่องมือและอุปกรณ์มีดังนี้ หนึ่ง เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูง ขนาด เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ บาร์ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ความถี่ ห้าสิบ เฮิรตซ์ สอง เครื่องเป่าลมขนาด หนึ่งหมื่นหกพัน รอบต่อนาที สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ห้าสิบ เฮิรตซ์ สาม น้ำยาทำความสะอาดเครื่องปรับอากาศ สี่ ผ้ากันเปื้อน ห้า ผ้าใบรองน้ำทิ้งสำหรับล้างแอร์ขนาด สองคูณสาม เมตร หก ชุดไขควง เจ็ด แว่นตากันฝุ่นและน้ำ แปด ผ้าสำหรับเช็ดทำความสะอาด เก้า ถุงมือยาง สิบ ผ้าปิดจมูกกันฝุ่นหรือหน้ากากอนามัย สิบเอ็ด พลาสติกคลุมกันเปื้อน และปูพื้นกันเปื้อน สิบสอง พลาสติกสำหรับคลุมชุดแผงวงจรไฟฟ้า สิบสาม บันได สิบสี่ ชุด ถังสำหรับใส่น้ำ สิบห้า ถังสำหรับรองน้ำ ขั้นตอนการล้างนะครับ ก่อนที่จะล้างเราก็ทดสอบเครื่องปรับอากาศก่อนว่าทำงานปกติหรือไม่ โดยการเปิดเบรกเกอร์ขึ้น แล้วก็ กดปุ่ม on นะครับของเครื่องปรับอากาศ ก่อนที่เราจะทำการถอดเครื่องปรับอากาศนะครับ ทำการคลุม ด้วยผ้าพลาสติกที่เราเตรียมเอาไว้ เพื่อไม่ให้พื้นที่ในบริเวณรอบๆเกิดความสกปรกขั้นตอนแรกนะครับ เราก็จะถอดฝาครอบด้านหน้านะครับ ยกขึ้นนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะถอด น็อตนะครับ แต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้ออาจจะแตกต่างกันไป เราสังเกตดูตาม เครื่องปรับอากาศแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อนะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับ เราก็จะถอดน็อตอยู่ด้านหน้านะครับ มีอยู่สี่ตัว ลำดับต่อไปนะครับ ก็จะเป็นขั้นตอนของการถอดฝาครอบเครื่องปรับอากาศนะครับ ก่อนอื่นเราก็จะถอดฟิลเตอร์ออกมาก่อนนะครับ อันนี้คือฟิลเตอร์นะครับ หรือแผ่นกรองฝุ่นนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็จะเป็นการถอดฝาครอบนะครับ โดยที่เราจะดึงสลักด้านบนนะครับ ออกก่อนนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็จะถอดออกมา แบบนี้ครับขั้นต่อไปนะครับก็ถอด สกรูนะครับชุดรับสัญญาณรีโมท เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำ เข้ามาที่ชุดรับสัญญาณ เสร็จแล้วนะครับเราก็จะถอด ตัวที่บังคับลมในช่องสวิงนะครับช่องระบายลมออกมานะครับ ตอนต่อไปนะครับเป็นการเอาพลาสติกนะครับ มาคลุมวงจรไฟฟ้าของเครื่องปรับอากาศนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำเข้าขณะที่เราฉีด ขั้นตอนต่อไปนะครับก็เป็นการคลุมผ้ารองน้ำนะครับก่อนที่เราจะทำการฉีดล้างทำความสะอาดก่อนที่จะทำการล้างนะครับเราก็เตรียมเครื่องมือในการที่จะล้างโดยการประกอบ เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงนำถังเพื่อที่จะ เอามารองรับน้ำเสียจากการล้างเครื่องปรับอากาศขั้นตอนต่อไปนะครับเป็นการล้างเครื่อง ปรับอากาศนะครับโดยการฉีดจาก ซ้ายไปขวาหรือขวาไปซ้ายก็ได้ครับแต่ฉีดจากบนลงล่าง หลังจากที่เราล้างน้ำ ครั้งแรกแล้วนะครับเราก็จะฉีด โฟมเข้าไปนะครับเพื่อที่จะ ให้โฟมนะครับกัดฝุ่นอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ทำการ ฆ่าเชื้อโรคนะครับ เราก็จะทิ้งไว้ประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาทีเพื่อให้น้ำยาทำปฏิกิริยากับฝุ่นละอองแล้วก็ช่วยกัดฝุ่นออกมาหลังจาก สิบถึงยี่สิบ นาทีแล้วนะครับเราก็จะทำการ ล้างโฟมออกให้สะอาดนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการนำเครื่องเป่าลมนะครับหรือ blower นะครับมาเป่าเพื่อที่จะให้ แผงนะครับของเครื่องปรับอากาศแห้งต่อไปนะครับเราก็ จะเอาพลาสติกออกใช้ blower เป่าให้แห้งนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะนำฟิลเตอร์ที่เราถอดออกมาจากส่วนที่อยู่ ฝาครอบด้านในนะครับเอามาล้างโดยการที่เราจะฉีดจาก ด้านในนะครับย้อนออกมาทางด้านหน้านะครับ เราก็จะ เป่าให้แห้งโดยใช้ blower นะครับหรือเครื่องเป่าลมนะครับเป่าให้แห้งครับ เครื่องปรับอากาศแห้งแล้ว เราก็จะทำการ เอาผ้าคลุมรองน้ำนี้ออกนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเป็นการประกอบชุดรับรีโมทคอนโทรลนะครับ เราก็จะขันน็อตสกรูสองตัวนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะประกอบส่วนต่างๆที่เราถอดออกมานะครับเป็นการประกอบแบบย้อนกลับไปนะครับ ตามขั้นตอนดังนี้เลยนะครับ จากที่เราประกอบเครื่องปรับอากาศเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาทดสอบเครื่องปรับอากาศโดยการ นำเบรกเกอร์ขึ้นในตำแหน่ง on นะครับ กดรีโมทนะครับ เพื่อเปิดเครื่องครับ ขั้นตอนนะครับ เทคนิคการล้างแอร์เบื้องต้นนะครับ เราก็ได้ดูกันจบเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมนะครับ เอาไปทบทวนแล้วก็ดูแล้วก็ปฏิบัติตามนะครับ วิธีการง่ายๆแบบนี้เป็นการล้างเบื้องต้น หากมีข้อสงสัยประการใดนะครับ ก็สามารถติดต่อมาทาง Facebook เบอร์โทรศัพท์ของสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานของเราได้เลยนะครับสำหรับขั้นตอนต่างๆนะครับ ก็จบสิ้นเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ได้ติดตามนะครับ ขอบคุณมากครับ